ให้อ่าอธิบายบรรยากาศรอบๆซีว่าเป็นยังไง
ร้อน
อธิไม่อธิบายสภาพสภาพ
เย็น สบาย
เออ
อากาศ
อากาศร้อน อากาศตั้ง กูรู้ว่าเป็นคำว่าดอเด็กสระอีแน่ๆแต่กูไม่พูด น่ะมึงมีพิรุธใช่ไหม
ไม่มีไม่รู้เลย
เรามาโดนกันบ้างไหมล่ะ
กัสเซเว่น
อ้าวมาสิอยากคุยเรื่องก็ซิวันมา
เซเว่น
เอาเร็วแม่ฆ่ากันให้ได้
เป็นแม่มาร์คหรือแม่แบมคะ
ทั้งสอง
รอเพราะอะไรคะ
น่ารักน่ารัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้กำลังอินกับเทพลีลานะคะก็เลยสั่งอันนี้มาบอร์ดเกมของคำต้องห้ามนะคะของพี่เตอร์กับพี่เวงเราจะเล่นกับใครล่ะแนะนำตัวกันหน่อยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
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 เป็นนานะคะวันนี้เราจะมาลองเล่นด้วยกันนะคะ จับเวลาสามนาทีนะคะเพราะตอนเพราะตอนแรกเราว่าห้านาทีมันนานไปเนาะ
ต้องบอกกติกาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวพี่บางทีอาจจะลืม
กติกาเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ
<laughs> บอกตอนนี้ไม่ได้นะ
ยังไม่เริ่มนะตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นนะ อย่าเพิ่งนะบอกก่อนเอาจับเวลา
เริ่มเล่นเกมแล้วนะ
เริ่มยังคะเนี่ย
อืมเริ่มแล้วนะ
เริ่มหรือยัง
หนูรู้แล้วว่าเป็นคำนั้น
คำอะไร
Star ใช่ไหม Star ใช่ไหม
ก็รู้หลอกล่อไป
อธิบายเกม
ทำไมหนูต้องอธิบาย
ให้เข้าใจไงใช่ให้
อ่า
เขามีเหตุผล
เข้าใจ นะใช่ไหม
เขามีเหตุผลอยู่
ถ้าหนูถามพี่มีตอบได้ไหม
ก็ตอบได้ก็ตอบได้
บ้า
ตอบหน่อยได้ไหม
ก็ตอบได้
ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกัน
ใครจะเป็นรายต่อไป
หาย
ทำไม
เพราะว่าคำในหัวหายง่ายมาก
จริงเหรอ
อาศัยเสียสู้
จริงนะที่จริงอ่ะง่ายอ่ะแต่ไม่รู้จะพูดยังไงกลัวโดนตัวเอง
จริง อาทิ
<laughs> อยากให้อธิบายใหม่ตรงนี้
อธิบายทำไมอ่ะเพราะอะไรเราถึงต้องอธิบายเพราะอะไร
บางคนไม่เข้าใจ
เพราะอะไรอ่ะ
เราเล่นกันยังไงเนี่ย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 
ฮึ กลัว
มึงจะฮื้อทำไมอะ
กลัวสิ
เชิญ
แฮต้องคิวแม่สิ
เงียบทำไมเงียบ
เพราะอะไรเหรอ
ก็ไม่มีคนอยากจะไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไปทำไมจงไปไปซะไปให้ไกลๆ
ไปไหนอะ
เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
ตาย เปิดโอกาสให้แม่ฆ่าหนูก่อน
ก็อยากจะบอก
ว่า
แม่รักลูกนะ
ใช่ว่าแม่รักลูกนะแล้วลูกอยากจะอะไรกับแม่ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เชื่อไหมเป็นการถามที่กูไม่รู้คำนี้บนหัวเลยว่าแม่พูดว่าอะไร
ก็ไม่รู้ไง ไม่รู้อะไรอ่ะกลัวหลุดของตัวเองไง
หลุดอะไรแม่บอกพูดคำแม่มันมันมันยากแม่ไม่หลุดออกมาหรอก
จริงเหรอ
คำบนหัวหนูแต่คิดก่อนนะ เห็น โอ้โห บอก
มันไม่รู้จะพูดไงไม่บอกสักทีมันก็ตอบตอบอยู่นั่นแหละ
เออ
บอกเวลา
คุยเหรอคุย
นั่นนั่น
ใช่เอาไว้
อ๋อนี่มันยากไหม
พอเดี๋ยวไปสรุปกันในกันค่ะ
จะ
สามนาทีรีบฆ่ากันนะคะ
พี่ฟ้าล่ะพี่ฟ้าล่ะพี่ฟ้าอยู่ไหน
ไม่
อืม
ไม่
เอ้าถามว่าพี่ฟ้าอยู่ไหนจะมาไม่อะไรล่ะ
ก็ไม่รู้สิ
เออ เออ
ฟ้าซ้อมดนตรี
ไม่ได้ถามว่าทำอะไรถามว่าพี่ฟ้าอยู่ไหน
ตาย
ฟ้าอยู่ไหน
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไปบวชไม่ไม่คิดถึงพี่น้องเหรอ
อ๋อต้อง นึกถึงศาสนาก่อนค่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมคะ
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 ไม่รู้สินะ
อุ้ย สมัยที่เขายังไม่มีเครื่องคิดเลขอ่ะเขาใช้อะไร
หืม
ที่มันเป็นลูกๆอ่ะ
ไม่รู้จัก
ที่คนคนจีนชอบใช้อ่ะ
ลูกคิด
เออลูกคิดเคยเจอไหมเคยเห็นไหม
บ้างลูกเจเจตลินชื่ออะไรบ้าง
เอาแล้วทำไมอ้อมเป็นคน
มีท่านเจ้าคุณไหม มีไหม
ใช่
โดนใจฉันเลย
ใช่
ใช่แบบตั้งใจใช่
ใช่
เมื่อกี้ตอบว่าใช่ท่านเจ้าคุณด้วยเหรอลูกพี่เจมีท่านเจ้าคุณเจ้านางเหรอไม่ไม่เขามีผู้ชายเจ้านายเจ้าคุณเจ้า
เจ้านายเจ้านายเจ้าขุน
กำลังกำลังแกล้งกำลัง
นาง
เจ้านายเจ้านายเจ้าขุนแล้วก็เจ้าอะไรแต่ไม่มีหรอก
ฆ่าฉัน
เจ้าสมุทร
พี่มีไม่เห็นถามหนูเลยอ่ะ
ไม่คุณไฮพูดเลยค่ะ
ไม่พูด
ทำไมล่ะ
กลัว
มีอะไรก็พูดออกมา
กลัวตาย
ไม่ตายอันนี้แม่ป่ะ
ครอบครัว
นี่คุณแม่คุณมัม
แฟนพ่อ
แม่แฟนพ่อแล้วเป็นแม่เปล่า
ใช่
ตอนเด็กๆเธอเรียกคุณแม่จริงไหม
เป็น yes yes เป็น no no แน่ๆเลยอ่ะ
เออเออ
อ่ะคำในหัวพี่มิก่อน
อาจจะเป็นคิดคิดถึง
คำเดียว
ลองลองดูก่อนไม่ลองดูก่อนลองดูก่อนนะดูดูให้ดูเฉลยก่อนมันยังไม่เฉลย
คิดคิด อะไรอ่ะ คิดน่ะได้หนึ่งคะแนนนะ
เอาเลยหนึ่งสองสาม
ว่า
ไม่ค่อย
ถ้าเกิด
ท่านเจ้า
พูดไง
เมื่อกี้
ท่านเจ้าคุณ
อ่า
ก็ปกติไฮไม่พูดคุณน่ะมีแต่มึงมึง
ก็ใช่
เออ ตั้งเวลา
จะถามอีกแล้วพี่ฟ้าอยู่ไหน <laughs> ถามว่าพี่ฟ้าอยู่ไหน
พี่มีมีแฟนเรียกแทนตัวเองแฟนกับแฟนว่าอะไร
ไม่เคยมี
ตั้งแต่มีแฟนมาเอ๋ยเอ๋ยเป็นคำเรียกว่าอะไรบ้าง
ฮะ เธอ
มีมีคำอื่นอีกไหม
คือเรียกชื่อ
ไม่เขาเหรอ
ไม่
เงียบไม่พูดเลย
กำลังคิดทำข้อมูล
เอ
หาข้อมูลอะไรต้องเล่น
อ ต้องพูดเยอะๆ
ก็แม่ก็จะพูด
พูดเยอะ
พูด
แม่ก็จะพูด
พูดเยอะ
แม่ก็จะพูด
พูดเยอะ
พูดออกมา
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมา ตั้งนาน
เป็นยังไง
เธอมันแน่
ตายง่ายๆไหมคำนี้
ง่าย
พูดอยู่ใช่ไหม
อืม
ไม่ถึงว่า
เดี๋ยวกำลังจะพูดเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆถ้าพูดแล้วเธอก็ตายสิ
ตายยังไง
ตายไปเลย
ถ้าเกิดจะร้องเพลงให้แฟนอะเพลงอะไรสักหนึ่งเพลงอ่ะร้องให้แฟนหน่อย
ไปไป
เดี๋ยวดิถ้าเกิดนึกถึงตั๊กแตนต้องนึกถึงเพลงอะไร
เออ
อืมต้องอย่างนี้
เออใช่อย่างนี้เลย
เออ
โช
เพลงชื่อเพลง
ความหมายของเพลงไงจะ
เออ
เออขอหนึ่งท่อน
โชโชโช
เดี๋ยวเอาเพลงหนึ่งท่อน
ยังไง
ผลงานล่าสุดของเราคิดว่าโอเคไหมมันเลิศไหม
ก็ไม่รู้ยังไงอะนะ
ตอบดีๆสิ
ถือว่าเยี่ยมไหม
ตอบดีๆเออ
เออถือว่าเยี่ยมไหมอย่าพูดนะ
สายตาที่มีน่ากลัวมันจะฆ่ากูแล้วว่า ยอมตายโอเค
ไม่มีหรอกเอาเนี่ยอยากได้ท่อนเพลงหนึ่งเพลงก่อน
ไม่สบาย
เออขอท่อนเพลงหนึ่งขอท่อนเพลงหนึ่ง
แล้ว เพลงตั๊กแตนหนึ่งท่อนนึกถึงเพลงไหนทูพูดสิที่
เออ
ลาพอแต่เปิดผ้าม่านกัง
ว่าพี่
ให้อ่าอธิบายบรรยากาศรอบๆซีว่าเป็นยังไง
รู้แล้ว
ยังไงพูดมา
กูด
พูดอะไร
ไม่ใช่
แน่แน่
พูดมา
ร้อน
อธิไม่อธิบายสภาพสภาพ
เย็น สบาย
เออ
อากาศ
อากาศร้อน
เออ
อากาศตั้ง กูรู้ว่าเป็นคำว่าดอเด็กสระอีแน่ๆแต่กูไม่พูด น่ะมึงมีพิรุธใช่ไหม
ไม่มีไม่รู้เลย
คำว่าดีไหมดีปะนั่นโป๊ะฉันชนะ
เพลงตั๊กแตน
อืม
เราถามเขาถามอะไรเกี่ยวกับเอ๋ยตั้งแต่แรกเลย
ตั๊กแตน
ไม่ฉันไม่ได้พูดถามตั๊กแตนฉันถามเกี่ยวกับใคร
แฟน
มันได้
น่า
พี่มิ
จำไม่ได้ไม่ค่อยมีใครถาม
โคตรพูดบ่อยแล้วคำนี้หนูก็เอ๋ยนี่ย้ำจนพี่มิได้เป็นเจ้าจะรู้แล้วนะ
อะไรยังไงอะไร
อ่ะเอายกลงมาดู
ยังไง เอาคำหลังสิ
ถูกอยู่แล้วเชีย
อะไรยังไง
ค่ะเดี๋ยวมีการเปลี่ยนตัวนิดนึงนะคะสำหรับผู้เล่นนะคะขอต้อนรับพี่หน่อยค่ะ
อ่าปรบมือเย้ พี่หน่อยจะมาแทนเอ๋ยนะคะ
อ่ะเริ่มยังคะ แหม ได้คำแบบว่าง่ายๆกันทุกคนเลยนะคะ
แม่แม่ว่าหนูน่ารักไหม
ที่สุด มันไม่ได้แบบเป็นคำแบบ
ตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้าง
สวย
ต่อจากนั้น
อุ้ยจี้ยามามาถึงก็จี้เลยอ่ะ
เออเออ
กินข้าวแล้วต้องกินอะไร
อ๋อ อ๋อ
รู้แล้วเหรอ
นอกจากคำว่าอ๋อมีคำว่าอื่นอีกไหมมันถ้าเกิดเวลานึกอ่ะ
อ๋อเอออ๋อ
ตา
อ๋อ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
เออ
โสดแบบนี้กำลังสบาย
อ๋อเอออ๋อ
ไม่รู้จะมีแฟนทำไม
จะรู้ไต่เขาแหละ
เมื่อกี้ต่อจากพี่วันนี้เลย
แน่เริ่มเริ่ม
กินข้าวกินขนมและแล้วทำอะไรต่อ
เริ่ม
Sleep.
อ้าวเดี๋ยวก่อนเพิ่งตื่นใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
อ้าว ก็อยากนอนแล้วว่า โอ้ my god ก็อยากนอนแล้วว่า
เออ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกที่เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจ
ดูหน้าลูกด้วย <laughs> เรามาโดนกันบ้างไหมล่ะ
กัสเซเว่น
อ้าวมาสิอยากคุยแล้วก็ที่วันมา
กัสเซเว่น
เร็วๆเข้าข้างกันให้ได้
เป็นแม่มาร์คหรือแม่แบมคะ
ทั้งสอง
รอเพราะอะไรคะ
น่ารักน่ารัก
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมข้างรัก
เดี๋ยวหน้านี้กับหน้านั้นได้ไหม
หน้าได้เป็นคำพ้องเสียงได้
เอ อเออนะยังไม่มีใครถามฉันเลยเดาเออบอก หา
เก่งมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอบนี้เป็นรอบที่เร็วที่สุดที่เล่นเนอะ
ยังไม่ถึงเวลาสามนาทีใช่ไหม
เร็ว ใช่
ไม่ถึง
เห็นไหม
ได้สาม
รอบสุดท้ายแล้ว
อือฮึ
การออกกำลังกายที่ดีที่สุดของคุณคืออะไรครับ
แบมแบม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่อันนี้ตอบไม่ตอบคำถามนะครับทุกคนพี่หน่อยชอบออกกำลังกายแบบไหน
นอน
เมื่อกี้หายไปแล้ว
คำว่าอะไร
อันนี้
อันนี้ตอบไม่ตอบคำถามนะครับทุกคนอันนี้ตอบไม่ตอบคำถามนะครับทุกคน
อันนี้นะก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงต้องการแปลหัวใจว่ารักเธอ
จริงปะ
โอ้อันนี้นะก็ไม่ทราบก็ยัง
พูดถึงอะคำนี้มันไม่น่าจะพูดออกมาได้นะเขียนก็ยากพูดก็
ใครอ่ะใครต้องให้เดีย
เออพูดมาได้ไงยังจะหา
ยาก
อันนี้
คำไม่คิดเลยอันนี้
อันนี้ตั้งแต่เล่นเกมมานี่ตายเองครั้งแรกเลยนะ
เวลาชอบผู้บ่าวทำไง
เขียนเขียน เขียน
ฮะพูด
เขียนติดฟ้าห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ ไม่บอกแม่ไว้จำได้
เมื่อกี้เข้าบ้านมาพี่วันนี้ไหว้ศาลศาลพระภูมิไหมคะตอนเดินมาได้ไหว้ไหมคะ
ขอ
ขอขอว่าอะไรอยากอยากรู้จังเลยอะ
เออ
ขอขอขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย ไม่พูดอ่ะ
ไปอินเดียนี่เป็นเป็นความหวังสูงสูงสุดเลยไหม
ค่ะ แค่ไปทำบุญค่ะ
ทำบุญเหรอแล้วเป้าหมายสูงสุดล่ะ
จ้า รวยค่ะ
ขอให้เอ่อไปให้ถึง
เคเค ไปถึง
อืม
อ่ะตอนนี้พี่หน่อยต้องเดาคำบนหัวพี่หน่อยแล้ว
เดินอาจจะมั้ง เออว่ะ
อ่าได้อีกหนึ่งคะแนน
เย่
พี่มีคำว่าอะไร
โอ้สำเร็จ
ลองดู
สุด
อ่าสุดรู้มาจากไหนความฝันสูงสุด
โอ้ยยากนะ
เป้าหมายสูงสุดความหวัง
สูงสุด
อ่า
สูง
อ๋อ
ลงคะแนนในรอบสุดท้ายมาดูคะแนนก่อน พี่มิชนะไปนะคะวันนี้โอ้โหคิวแบบว่าสุดๆเลยอันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นธรรมกับพี่หน่อยเท่าไหร่เพราะพี่หน่อยเขามาแทนเอ๋ยนะคะ
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมา
เพิ่งมาเดี๋ยวเทปหน้าจะอะไรยังไงก็น่าจะเป็นแก๊งเดิมนี่แหละเพราะว่ารู้สึกว่าคลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะวันนี้ขอบคุณเอ๋ยด้วยผมให้เอ๋ยก่อนเดี๋ยวหลังกล้องให้แล้วขอบคุณพี่หน่อยพี่มีแล้วก็แม่ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าจ้าสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
บ๊ายบาย ฝากผลงานฝากผลงานหน่อยเร็ว
ฝากผลงาน
ฝากผลงานก็เซเว่นเร็ว
น้องไฮเหรอ
เป็นอากาเซ่นะคะ
อยากไปดูคอนเสิร์ตมากเลยค่ะแต่ว่าไวไม่ให้อ่ะค่ะ
อยากไปดูคอนเสิร์ต ไวอะได้ไว
ขอสปอนเซอร์หน่อยค่ะจะไปดูก็อตเซเว่นค่ะ
ไวไม่ได้ ใช่ไวอะมันได้อยู่อะแต่สปอนเซอร์อยากได้
ขอลูกค่ะ
ฮัลโหลอะไรนะแม่ ไม่ได้ยินเลยอ่ะฮัลโหล